สวัสดีค่ะน้องรัก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับน้องรักเนาะงวดที่ผ่านมาน้องรักเล่าฝันงวดแรกแหกหมานก็คือไปออกเลขต่างประเทศสามตัวเลยค่ะ น้องให้เลขก็คือหนึ่งห้าหกเลขต่างประเทศออกหกห้าหนึ่งค่ะ ในคืนนั้นเลยที่เล่าฝันเนาะค่ะ ก็ถือว่าน้องเขาฝันแม่นมากๆค่ะ เป็นครั้งแรกและคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปนวดเหรอคะน้องรัก
ยังค่ะ ยังจะถึงเวลาไปรับลูกแล้ว
อ๋อค่ะ ก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ไปเนาะ
ใช่
ค่ะ ลูกเรียนอยู่ปไหนแล้วบ้างคะ
คนเล็กอนุบาลสอง คนโตปห้า
คนโตปห้า
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็โตแล้วเป็นผู้หญิงทั้งคู่เหรอคะ
ผู้หญิงทั้งคู่
อ๋อได้ลูกสาวทั้งคู่เลยเนาะค่ะ คุณแม่ก็อยู่บ้านถ้ากลางวันถ้าลูกไปโรงเรียนก็ถ้ามีใครจ้างไปนวดก็ไปนวด
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็
วันนี้อยู่ทำงานบ้าน
ค่ะ <laughs> น้องรักเขาเป็นแบบนวดแผนไทยมาเนาะเขามีใบประกาศนวดแผนไทยมาด้วยค่ะ
ใช่
ก็คือไปเรียนเป็นเป็นอาชีพของแบบคนพิการอะไรอย่างนี้เนาะค่ะก็ถือว่าดีเนาะมีอาชีพติดตัว
ใช่ค่ะ
ไปเรียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
ไปตั้งแต่สิบสิบหก
สิบหกปี
ใช่
ใครแนะนำไปคะหรือว่าแม่พาไป
ทางไอศูนย์ ศูนย์อบตนะคะ
ค่ะเขา
ศูนย์อบตเขาแนะนำ
อ๋อแนะนำให้ไป
แนะนำให้ไป
อ๋อก็เลยไปเรียน
ทางอำเภอด้วย เขาก็แนะนำ
ค่ะ ก็เลยแหละ
ว่าลองไปฝึกอาชีพดูเผื่อมีอาชีพติดตัว
ค่ะ
เลี้ยงชีพตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัวนะคะ
ค่ะ ก็เลยได้ไป
ก็เลยลองลองใจตัวเองว่า
ทำได้ไหม
แขนเดียวข้างเนี้ย มันจะนวดได้ไหม จะทำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลอง ลองไปก็ได้ค่ะ
อืมก็ทำได้
ได้
แล้วตัวเองก็รักด้วยใช่ไหมคะอาชีพนี้
ใช่ค่ะ รักด้วย เพราะว่าอาชีพได้มาจากตา
ค่ะ อืม
ตาที่แกเสียไปแล้ว
อ๋อตาของน้องรักก็เป็นหมอนวดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ได้เป็นหมอนวดเหมือนตาเลยเนาะค่ะ ก็ถือว่าดีเนาะค่ะ เป็นอาชีพติดตัวเนาะค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ที่มาหาน้องรักก็คือจะมาถามความฝันเนาะในงวดนี้ค่ะ
ค่ะ
งวดหนึ่งธันวาคมหกแปดความฝันที่น้องรักจะเล่านี่ฝันวันไหนคะ
ฝันเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนเลยเนาะค่ะถ้ามาก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
เมื่อคืนฝันว่าไปซื้อเสื้ออยู่ตลาด
ค่ะ
อยู่ร้านเกียรติภูสิงห์
อืม
ก็เลยถามป้า ถามเจ้าของร้านว่า ป้าเสื้อแขนยาวของเด็กอ่ะมีไหม มี แล้วตัวละเท่าไหร่ล่ะ ตัวละร้อยสี่สิบ
อืม
โหงั้นหนูเซ็นได้ไหม ไม่ได้ มันมาราคานี้แล้ว
ค่ะ
ต้องเอา
ค่ะ
โอเค งั้นหนูเอามาก็ได้
ค่ะ
เอามาที่แรกเอามาตัวหนึ่ง
อืม
พอมาถึงบ้าน พี่น้องก็แย่งกัน
อืม
แย่งไปแย่งมาอ่ะเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่ ก็เลยไปเอาไปเอาของพี่มา เสร็จจากนั้นก็เอามาใส่
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งให้เขา เขาก็โอเค
ค่ะ
ก็ได้ ทีนี้ นอนนอนไปมาฝัน ฝันเห็นแม่
ค่ะ
ฝันว่าแม่มาหา
อืม
แม่เดินมา มาจับขาหลานทั้งสองคน
ค่ะ
โอ้หลาน หลานเราโตขึ้นแล้วตัวนี่ค่ะว่าอย่างนั้น
อืม
ก็ดูดูในความฝันก็เห็นก็น้ำตาไหลไปด้วย
ค่ะ
ในความฝัน แม่แกก็เสียไปได้หลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แกตอนนั้นแกอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าปี
อ๋อสี่สิบห้าปี
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้แกก็เลยเขียนเลขให้
อืม
แปดหกเจ็ด
ค่ะ
ก็เลยหลานก็เลยลุกขึ้นเอ้ยลูกก็เลยลุกขึ้นมา
ค่ะ
แม่แม่อะไร ไม่รู้ใครเขียนเลขให้เนี่ย ไหน
อ๋อ
เนี่ยแปดหกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ไอพี่มันบอกว่าแปดหกเจ็ดไอ้น้องมันก็บอกอีก
ค่ะ
แม่ เนี่ย อีกสามตัวเนี่ย อะไรอ่ะ
ค่ะ
แปดเก้าเจ็ด
อืม
อ้าว โอ้เดี๋ยวแม่จะไปซื้อ
ค่ะ
จะซื้อยังไงอ่ะ แม่ไม่มีตังค์
<laughs> ในฝันเหรอคะ
ในความฝัน
อืม
แม่แม่ มีธนาคารอยู่ใครพ่อ
<laughs>
โทรหาพ่อ
ค่ะ
พ่อก็ไม่มี
ค่ะ
ทีนี้ก็เลย ไม่ได้
ค่ะ ก็ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อในความฝัน
อ๋อ ก็ตื่นก่อนเนาะ
ตื่นก่อน
ค่ะ ก็คือน้องรักน่ะฝันสองช่วง
ใช่ค่ะ
ถือว่าฝันได้เลขเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่า ตัวเองน่ะไปซื้อเสื้อให้ลูกเป็นเสื้อแขนยาว
ใช่
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวแล้ว
ค่ะ
ไปซื้อเขาไปถามเขาเขาบอกว่าราคาร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
น้องรักขอเซ็นเขาไม่ให้เซ็น
ไม่ให้เซ็น
ก็เลยซื้อมา
ซื้อมาเลย
ค่ะ ซื้อมาเลยก็เลยซื้อมาให้ลูกคนนึง แต่ทีนี้พอซื้อมาปุ๊บลูกอีกคนนึงก็อยากได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
แย่งกัน
แย่งกัน
ก็เลยได้กลับไปซื้อมาอีกตัวหนึ่งให้ลูก
ใช่ รา
ราคาราคาเท่ากันไหมคะ
ราคาเท่ากันค่ะ
ร้อยสี่สิบเหมือนกันเลย ซื้อมาสองตัว
ใช่ค่ะ สองตัว
ค่ะ และหลังจากนั้นก็มานอนฝันต่อฝันว่าแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่
แม่น่ะเสียชีวิตไปตอนสี่สิบห้าปีเนาะเสียไปหลายปีแล้วมาจับขาหลานแล้วก็มาดูหลานเพราะว่าตอนที่ยายเสียรู้สึกว่าหลานจะยังเล็กกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าหลานเขาโอ้หลานโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องรักก็เห็นแม่ในฝัน
ใช่
ก็ร้องไห้น้ำตาไหลเพราะว่าคิดถึงแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นก็แม่เขาก็เขียนเลขไว้ให้
ใช่ค่ะ
แล้วลูกน้องรักเขาก็บอกว่าแม่ใครมาเขียนเลขไว้ให้ลูกสาวคนโตมาเห็นเป็นเลขแปดหกเจ็ด
ใช่
พอคนเล็กมาดูอีกก็บอกว่าแปดเก้าเจ็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อแปลว่าละยายนะเขียนไว้ให้แปดหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ด
ใช่ค่ะ
ค่ะหลานทั้งสองคนก็
เขียนไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเขียนในกระดาษนะคะ เขียนใส่ในมือ
เขียนใส่ในมือ
ใช่
อ๋อค่ะหลานทั้งสองคนก็เลยเห็น
เห็น
ค่ะก็ต่างคนต่างเห็นเนาะ
ใช่
ค่ะเป็นเลขคนละตัวกันเลขคล้ายๆกันเลขหกกับเลขเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แปดหกเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดแปลว่าคุณยายที่ตายมาเขียนเลขให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ของน้องรักเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าฝันดีมากๆค่ะในงวดนี้ค่ะเดี๋ยวน้องรักถือเลขให้หน่อยค่ะนี่ค่ะเลขที่น้องรักบอกเนาะนี่ค่ะไปซื้อเสื้อมาเสื้อราคาเสื้อก็คือร้อยสี่สิบน้องรักบอกว่าเห็นเขาติดป้ายไว้เลยก็คือเห็นชัดเลยว่าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ค่ะแล้วเลขที่คุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเขียนให้ก็คือแปดหกเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเจ็ดส่วนสี่สิบห้าปีน่ะเป็นอายุของแม่ตอนที่เสียเนาะค่ะมันออกไปแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ก็เขียนไว้ให้เผื่อท่านผู้ชมถามไม่แน่ค่ะเป็นสลากสัญจรด้วยอาจจะออกเลขเก่าก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ค่ะแม่อาจจะมาให้โชคก็ได้แต่เลขที่แม่ให้น่ะมันมีอยู่แล้วก็คือแปดหกเจ็ด แปดเก้าเจ็ดค่ะเลขน้องรักก็มีประมาณนี้เนาะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจในตัวเลขก็นำไปเสี่ยงโชคได้ตั้งแต่เสียชีวิตไปนี่คุณแม่มาเข้าฝันบ่อยไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆมามาประจำ
ใช่ ค่ะ มาประจำ
อืมคุณแม่เป็นอะไรเสียคะอายุยังไม่เยอะเลยตอนเสีย
แกเป็นโรคไตค่ะ ไตวาย
อ๋อเป็นไตวายอ๋อค่ะก็สี่สิบห้าปีนี้ก็ยังไม่เยอะเนาะค่ะตอนเสียชีวิตเนาะค่ะถ้าอยู่ตอนนี้ก็น่าจะห้าสิบกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะก็คำแก้วก็รู้จักอยู่ค่ะแม่ของน้องรักเนาะค่ะน่าจะเป็นญาติญาติห่างๆกันเนาะค่ะพอน้องรักเอารูปให้ดูก็อ๋อนี่บอกแม่น้องรักคำแก้วก็เคยเห็นอยู่ค่ะก็คุณยายก็ไปสบายแล้วเนาะ <laughs> คนที่อยู่ก็
ไปสวรรค์แล้วค่ะ
สู้ๆต่อไปค่ะคุณแม่น่าจะหมดทุกข์หมดโศกแล้วก็เหลือแต่พวกเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะสู้ชีวิตกันต่อไปน้องรักเองก็สู้ๆเนาะเผื่อลูกสาวทั้งสองคนเนาะค่ะค่ะแล้วยังไงคะแฟนทางนู้นสบายดีไหม
สู้ค่ะสู้ สบายดีค่ะ
อืมก็ติดต่อหากัน
เขาก็ติดติดต่อมาทำงานกรมทางหลวง
ค่ะแล้วไอ้ที่งูกัดหายดีหรือยังคะ
กรม หายแล้วค่ะ
หายดีแล้ว
หายดีแล้ว
ค่ะเห็นน้องรักบอกว่างวดที่ผ่านมาแฟนบอกเลขสามเจ็ด
ใช่ค่ะ
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะช่วงท้ายๆก่อนเลขออกน้องรักเล่าให้ฟังหลังจากเลขออกแล้วว่าแฟนบอกเลขสามเจ็ด
ใช่
แล้วมีใครได้ซื้อไหมแฟนซื้อไหมน้องรักซื้อไหมคะ
เพราะว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกันจะให้หนูซื้อให้หนูเล่นแต่
ค่ะ
หนู เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบเล่นไงคะ
ค่ะ ก็
เขาบอกว่าทำไมไม่ซื้อทำไมไม่ซื้อ
อืมเขาก็คิดว่า
อาจารย์
เขาก็คิดว่าน้องรักซื้อแล้ว
ใช่
อ๋อต่างคนก็ต่างคิดว่า ซื้อแล้ว
ฉายาเขาก็มีนะคะ
ค่าฉายาอะไรคะ
อาจารย์ชิด
อาจารย์ชิดอ๋อแปลว่าเขาให้เลขแม่นอยู่
ใช่ ค่ะ
แล้วงวดนี้ให้มาหรือยังคะ
ยังค่ะยังยังไม่ให้
อ๋อให้มาช่วงใกล้ๆ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงเนาะจะได้เลขอาจารย์ชิดเนาะ <laughs> เดี๋ยวงวดต่อๆไปอาจจะมาหาน้องรักใกล้ๆเลขออกดีกว่าเผื่อได้เลขอาจารย์ชิดด้วยเนาะ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ เผื่อ
ถ้าถ้ามา ถ้าไอเขาส่งมาเดี๋ยว จะโทรหาพี่ก็แล้วกันนะคะ
อ๋อถ้าเขาบอกเนาะใกล้ๆเลขออกค่ะเดี๋ยวรอดูงวดนี้เลขอาจารย์ชิดจะเข้าอีกไหมเนาะ
ค่ะแล้วจะทัก
ค่ะเสียดายงวดที่ผ่านมาไม่ได้ซื้อเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าซื้อก็
งวด งวดก่อนนะไอ้ทะเบียนรถเขา
โอ้
ทะเบียนรถเขา
ค่ะ เขาก็บอกน้องรัก
ทั้งหมดเลย
ค่ะเสียดายมากๆเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่เนาะ
ค่ะ
ขอให้เลขน้องรักเข้าตรงๆปังๆค่ะงวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่สองที่มาเล่าฝันเนาะค่ะก็ขอบคุณน้องรักมากๆค่ะค่ะแล้วก็
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ